เขา
ม
เขามัดผม
จับอะไรมาตอง
ก็สั่งข้าวหมักมันแข็งเลยไม่รู้อ่ะ
เออ
มันเป็นแน่น
แต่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 ไอเราแกะ
อืม
ลองดูสิ หวานเลย
อืม ไม่ได้ทำกระเทียมเจียวด้วยเว้ย เลยไม่ครบสูตรเลย อันนี้กระกระเล็กกระเทียมเจียว ใบมะกรูดทอด
อืม
เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวลุงเตาอาหารเราไปเก็บใบสมบูรณ์
จำที่ไหนกันเนาะที่ว่ามันดูมาเช้าเลยบอกกินปลาดุกโอ้โห
โอ้โหมาดูแมงนากินยังไหม
โอ้สุดยอด
ที่ไหน
นี่ในในโทรทัศน์
เนื้อโตอ่ะ อืมแต่ถ้าทำสุดยอดเลยเนาะกับ มันแก่
เตะเตะเตะใส่เลยป่ะ
ไปเลยมีแกะอะไรเทได้ไหม
เอาเลย
อะไร
เออเราเรา
แล้วก็เลือด
อืมเราเรากินกันสองคนเนี่ยของเขาเรียบร้อยไปแล้ว
อืม อืม
นั่งโง่อยู่เนี่ยเนี่ย
แล้วนี่อ่าใส่นี่ไป
เดี๋ยว
มันตับตำมันตกทำทำทำดาบมันตกแกก็ไอ้ท้องมันอย่างเลย
เอ้าไปตูนใส่นี่ก่อนเอาให้ก็ระวังเราลงเตาแกะใส่พริกหลามกัน สองซองเลยไปตูนมันจืดร้องเนี่ย
อืม
อืมจืด
ไอ้ไอ้โอ้ยก็แกใส่ไม่ถึงซอง
อ่าใส่เลยสองซองเลยไปตูน อีกซองอ่ะ จืด
เอาเผ็ดดิ
อืม ใส่ถุงใส่ถุง
แซ่บเลย ก็นำไปซื้อเนี่ยไอ้ที่ไหน อะไรอะไรแต่ ไอ้เป๊กมันเลยมีเป๊กเอกเป๊กเอกมันมี
ตามมีไปล้างให้ด้วยนะเนี่ย ต้องบีบล้างให้ด้วยนะ อันนี้หมดขึ้นใช่ไหม เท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 
เดี๋ยว
เทได้แล้วของเรา เทได้แล้ว เทได้ลงเรา
เดี๋ยวเอาไปล้างนี่ไป
อ่ารีบไปอ่าลงเตาไปล้างมีดล้างมือนะ เอาไปไปล้างมีดล้างมือลงเตา ระวังเดินดีๆนะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปทิ่ม
อืม ผมผมมาหลอดนี่แหละลุงเตาไม่น่าหลอด
อืมอืม
ใส่ในพริกสด นี่ อืม หอม หอมชีใบเลื่อยใบโหระพา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยว
อืม แต่ปีที่พวกนี้ผมซื้ออยู่แล้วโหระพาไม่ตาย ไม่ซื้อไม่ได้ด้วย
นะ
อืมไฟบังคับโหระพามาละ อืม เห็นไหมเห็นไหมรสชาติเป็นไงบ้าง คนกินไหม อร่อยอร่อยเนี่ย ซิมเบิ้งซิมเบิ้งรสชาติเป็นไง
เอาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขยำขยำนู่นเลยเดี๋ยวแก้อันนี้
อ๋อ
อืมเดี๋ยวแก้ไป
รสชาติเป็นไง
อืม
ให้หลวงตาชิมไหม
เอาเอาฉันกินได้ทุกอย่าง กินเออเออ
ทุกอย่าง ทุกอย่างเลยนะกินได้ทุกอย่างเลยนะ
อืม
เฮ้ยไม่ทุกอย่างนะเว้ยเออ
เดี๋ยวหาหมูเนื้อมากิน
อืม
ไงเป็นไหม คนมี
แบบ
พอได้นะ
เนี่ย
ขาดขาดอะไร
คุณตาชิมไหมอะไรไหม ไม่ครับเนี่ย
เฮ้ย
ขาดอะไรขาดความอร่อย
ลองลองลองชิมแล้วมันมันว่ากำลังด่ากำลังดี
ขาดอะไรขาดความอร่อยหลวงตาบอก
อืม
อืม
ว่ากำลังดี
อ๋อกินคาหม้อเลย
อืม
อืมใช่ไหม
อ่าได้แล้วพอแล้ว
อืม